สวัสดีค่ะ ดิฉันพัชรินทร์ทิพย์รงนะคะ เจ้าพนักงานประชาสัมพันธ์ชำนาญงานค่ะ วันนี้ก็มีข่าวการแจ้งเตือนนะคะ พายุวิภาขึ้นฝั่งวันนี้นะคะ อย่างที่เราทราบกันดีนะคะ ก็เกิดเหตุการณ์นะคะฝนฟ้ากระหน่ำขึ้นมาในช่วงนี้ ซึ่งตอนนี้ก็ตรงกับพายุวิภานะคะซึ่งทางสถานีอุตุนิยมวิทยาจังหวัดพังงาก็แจ้งเตือนนะคะ ว่าวันนี้เวลาประมาณ สิบหกนาฬิกาค่ะ พายุวิภาจะขึ้นฝั่งนะคะ ตรงประเทศเวียดนาม แล้วก็อาจจะทำให้เกิดการแตกตัวของพายุ ซึ่งจะเกิดทำให้มีฝนตกลมกระโชกแรงนะคะ ก็ขอให้ชาวพังงานะคะพ่อแม่พี่น้องชาวเทศบาลตำบลท่านาระมัดระวังจากลมกระโชกแรงตั้งแต่เย็นวันนี้จนถึงค่ำนะคะ ท่านควรเก็บทรัพย์สินของที่มีค่าให้ห่างจากจุดเสี่ยงค่ะ อยู่ห่างจากต้นไม้ใหญ่ป้ายโฆษณาขนาดใหญ่นะคะ หรือว่าเสาไฟฟ้า แล้วก็ท่านต้องตรวจสอบบ้านเรือนให้มีความแข็งแรงนะคะ หากท่านต้องการความช่วยเหลือนะคะ สามารถแจ้งเจ้าหน้าที่ท้องถิ่น ไม่ว่าจะเป็นกำนันผู้ใหญ่บ้าน หรือว่าสายด่วนปภหนึ่งเจ็ดแปดสี่ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ ในเขตเทศบาลตำบลท่านานะคะ หากท่านต้องการแจ้งเหตุด่วนสามารถโทรได้ที่งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยค่ะโทร ศูนย์ เจ็ด หก สี่ เก้า เก้า เจ็ด หนึ่ง แปด นะคะ สำหรับสายด่วนผู้บริหารเทศบาลตำบลท่านาค่ะ ท่านนายกบัญญัติอนันตมงคลกุล โทร ศูนย์ เก้า เก้า สาม หก เก้า หก สอง สอง แปด ค่ะ ท่านรองไตรภพทองพุทธ ศูนย์ หก สาม หก ศูนย์ สี่ สอง เจ็ด ห้า เก้า และท่านรองสุจินทวิศรีนะคะ ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด เก้า สาม สาม สอง ค่ะ แล้วก็ท่านสามารถแจ้งไม่ว่าจะเป็นท่านผู้บริหารหรือสมาชิกสภาเทศบาลตำบลท่านาได้ทุกท่านในกรณีที่ท่านได้รับความเดือดร้อนจากพายุหรือว่าฝนตกกระหน่ำนะคะ ก็ขอให้พี่น้องประชาชนติดตามข่าวสารจากกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิดค่ะ สามารถติดต่อข้อมูลจากเว็บไซต์ของกรมอุตุนิยมวิทยาหรือว่าสายด่วนพยากรณ์อากาศนะคะ หนึ่งหนึ่งแปดสอง ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ ก็เพื่อท่านเป็นการเตรียมความพร้อมการรับมือเหตุภัยพิบัติต่างๆ ก็ด้วยความปรารถนาดีจากงานประชาสัมพันธ์เทศบาลตำบลท่านาขอบคุณค่ะ